เมตานิวครบสดทุกข่าว
ไม่โสดเลย ไม่ได้นับนิ้วโอเคไม่เป็นไร
ไม่ค่อยได้นับครับน่าจะปีปีกว่าอะไรเงี้ยครับ
ไม่พร้อมเนาะ
<chuckles>
เขาบอกว่า มันยังไม่ยังเสร็จสายอยู่เลย
<chuckles>
เอาเขาบอกว่าเอาเมื่อวานไปงานเอ่อเขาเรียกอะไรเหตุเจ้าพ่อเจ้าแม่
เป็นงานแห่ประจำปีเจ้าพ่อเจ้าแม่ที่นครสวรรค์ใช่ไหมครับ
เป็นไงบ้างก็เป็นทีแรกที่เราเคยไปแบบนี้เลยไหม
โอ้โฮจริงๆงานที่นครสวรรค์อะครับไปบ่อยมากเลยเพราะว่ามีได้เล่นละครเกี่ยวกับแถบของนครสวรรค์อะเยอะแต่ว่า เพิ่งรู้เหมือนกันว่ามีงานใหญ่ริมแม่น้ำขนาดนี้อันนี้ก็ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันครับที่ที่ได้ไปงานประจำปีครั้งนี้โอ้โฮ อลังการมาก
เออเออ
คนเยอะมากแล้วก็จัดจัดหลายวันมากเลยครับจัดแบบเป็นสิบ สิบกว่าวันเกือบๆยี่สิบอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คนแรงศรัทธาคือแบบสุดๆแล้วก็พิธีต่างๆแบบศักดิ์สิทธิ์มากได้ความเป็นสิริมงคลต่างๆมาแบบเต็มๆแน่นๆสายมูแบบว่าฟินๆกันไปเลยครับ
เขาเล่าอะไรเกี่ยวกับเรื่องเขาเรียกว่าเออความศักดิ์สิทธิ์ของแต่ละเจ้าแม่ของแต่ละองค์องค์พ่ออะไรแบบนี้ให้เราฟังบ้าง
อืมเขาบอกว่า ให้ไปขอได้แต่ว่าเหมือนขอปุ๊บก็เหมือนกลับมาไหว้ท่านกลับมาทำบุญกลับมาทำสิ่งดีๆให้กับนครสวรรค์อีกนะอะไรอย่างเงี้ยโดยส่วนตัวเขาก็ได้ๆกันนะแต่ว่าผมอะยังไม่ได้ขอเหมือนขอรวมๆรวมๆมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ แต่ว่าไอ้คำว่ารวมๆของเรานี่คือเน้นเป็นเรื่องทางไหนบ้างอะไรอย่างนี้
ผมน่าชอบเรื่องสุขภาพ
เออเออ
จะแบบถ้ามีแบบอวยพรหรือว่าเน้นขอพรเงี้ยจะแบบสุขภาพขึ้นก่อนเลยให้แบบสุขภาพร่างกายแข็งแรงอะไรเงี้ยแล้วก็เรื่องโชคลาภเงินทองการงานอะไรเงี้ยก็ตามลำดับกันไปครับ
เขาบอกในปีเถาะนี้เป็นของเราชงด้วยไหม
เหมือนจะชงร่วมนิดๆเปล่าครับท่าน
เออ
ปีเถาะชวดชงไหม
ชงใช่
ชงใช่ไหมเหมือนจะชงชงร่วมใช่
เออ
เราคิดยังไงบ้างวะ
กังวลอะไรบ้างไหม
ก็แอบๆเหมือนเข้ามาในเอ่อ mindset นิดๆแต่ว่าก็ก็ใช้ชีวิตปกติครับก็มีพยายามแบบมีสติมีสติตลอดเวลาแล้วก็ระวังอะไรอย่างเงี้ยถ้าถ้าอันไหนที่มันแบบชงหรือฟาดเคราะห์ก็คิดให้ตัวเองสบายใจไปแล้วกันอะไรเงี้ยครับ
ได้แบบว่ามีไปปัดชงไปอะไรแบบนี้เพิ่มเติมบ้างหรือยังหลังจากที่บอลมันตรุษจีนมาแล้วนะส่วนของตรุษจีน
ก็พยายามทำบุญครับทำบุญปีนี้ก็เป็นครั้งแรกด้วยวันเกิดก็ไปบริจาคเลือดไปทำบุญโลงศพไปอะไรอย่างเงี้ยครับพยายามแบบทำบุญเยอะๆ
เติมพลังเข้าไปเติม
เผื่อเผื่อจะแบบแก้ได้แล้วก็เพื่อความสบายใจด้วยอะไรเงี้ย
มี อย่างอย่างเรื่องขอพรแล้วก็คือขอพรเรื่องความสุขภาพแต่พอเป็นความชงอย่างนี้เรากังวลเรื่องสุขภาพอะไรเข้ามาป่ะพออุบัติเหตุอะไรอย่างนี้มี
มีมีแอบแบบกังวลเรื่องอุบัติเหตุอะไรเงี้ยเพราะว่าเรื่องสุขภาพเราเรา control ได้ประมาณหนึ่งเนาะแต่เรื่องอุบัติเหตุนี่แบบมันค่อนข้างปุบปับบางทีเรา control ไม่ได้ก็พยายามขอขอด้วยสุขภาพเสร็จก็ขอให้แบบแคล้วคลาดปลอดภัยแบบไม่มีอุบัติเหตุหรืออุปสรรคใดๆมาแบบทำทำให้เราบาดเจ็บหรือถึงถึงขั้นแบบรุนแรงเสียชีวิตอะไรเงี้ยก็แบบอย่าให้เกิดขึ้นอะไรเงี้ยครับ
เวลาเดินเหินอะไรก็ต้องระมัดระวังนะแบบนี้
ระมัดระวังใช่ถึงบอกว่าแบบว่าต้องพยายามมีสติเลยครับมีสติตลอด
เราเรียกว่าเลยตั้งตนอยู่ในความมีสติมากขึ้น
ใช่ครับพยายามแบบ โฟกัส ไม่เหม่ออะไรอย่างงี้มีสติแค่เดินหรือเดินแบบใช้ชีวิตปกติก็พยายามแบบเฮ้ยเราต้องมีสติมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วเรื่องความรักครับผมรักมันชงได้ไหม ตอนนี้ของเราเป็นยังไง
จริงๆก็เรื่อยๆครับแต่ว่าช่วงนี้ก็ไม่ได้มีอะไรเลยครับผมก็มีมี in love กับน้องแมวน้องแมวแล้วก็ครอบครัวก็ happy ดีครับ
ก็คือตอนนี้เป็นสถานเป็นเป็นมนุษย์โสด
โสดๆ
สักระยะหนึ่งแล้ว
ๆระยะใหญ่ๆแล้วใช่ครับผม
ได้มีการตกลงคุยกันว่ายังไงในฐานะของเราบ้างครับ
ก็ถ้าแบบ เอ่อถ้าเหมือนถ้ามันจบความสัมพันธ์ไปอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับก็เหมือน keep แล้วแต่แต่ของผมส่วนมากจะจบด้วยความเข้าใจมากกว่าแล้วก็ keep เป็นแบบเป็นเพื่อนกันถ้ามีอะไรแบบเดือดร้อนหรือต้องการปรึกษาหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราเหมือนสนิทกันเหมือนสนิทกันมาอยู่แล้วแล้วพอถึงจุดๆหนึ่งที่ความสัมพันธ์มันจบอย่างเงี้ยมันก็เปลี่ยนไปอีกเป็นความสัมพันธ์หนึ่งได้ก็คือเป็นเพื่อนกันก็เลยแบบคุยกันตลอดมีอะไรก็ปรึกษาหารือกันอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมถึงเลือกที่จะขยับไม่เคยไม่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 เดินหน้าความสัมพันธ์ต่อไป
อืมบางทีพอคบกันไปอะครับมันจะรู้เลยว่าบางที สถานะเนี้ยเราอาจจะแบบ ด้วยภาวุฒิภาวะหรือว่าด้วยสถานการณ์ของเราตอนเนี้ยบริบทของเราตอนเนี้ย มันเหมาะกว่าแล้วก็มัน happy กว่าเราอาจจะแบบ เหนื่อยน้อยกว่าหรือหลายๆอย่างครับรวมกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอคุยปุ๊บเออมันมันสถานะนี้มันโอเคกว่าจริงๆก็เลยแบบ เป็นสถานะนี้ไปดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
แต่ก็ยังมีความเป็นเพื่อนกันปรึกษาหารือกัน
ใช่ มีความหวังดีมีความแบบว่าความรู้สึกดีๆแล้วก็เหมือนก็เหมือนเป็นเพื่อนรักกันปกติอะไรอย่างเงี้ยเลยครับ
ยังได้กลับมาคุยกันบ้างไหมครับหลังจากที่ ลดสถานะกันไปแล้ว
ก็คุยคุยคุยเรื่อยๆครับผม
ผ่านโซเชียลหรือว่ามีโอกาสได้ไปเจอเจอตัวกันบ้างไป
ก็ผ่าน social ด้วยแล้วก็แบบเหมือนถ้ามีวันสำคัญหรืออย่างเงี้ยก็อาจจะนัดทานข้าวกินข้าวกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
เขาเรียกว่าความสัมพันธ์ยังไม่หมดซะทีเดียว
ใช่ก็เป็นเพื่อนเพื่อนกันใช่
ตอนนี้ก็ เขาบอกว่าแล้วแล้วตอนนี้ถ้ามีคนใหม่เข้ามาเป็นยังไง
อ๋อก็ไม่ได้ปิดครับก็เปิดเรื่อยๆจริงๆชอบแบบว่าไม่ได้ไม่ได้ปิดอะไรขนาดนั้นถ้าถ้าจังหวะโอเคคุยกันแบบโอเคแล้วก็เหมือนเรา sync กันอะไรอย่างเงี้ยคลิกกันก็ก็เปิดได้ศึกษากันได้ใช่ๆ
ศึกษากันไปก่อน เออ
สเปคนี่มีไหมคะพี่
สเปกไม่มีเลยครับยิ่งแบบยิ่งยิ่งโตขึ้นยิ่งรู้ว่าโอ้โฮแค่แค่คุยกัน support กันคบกันแล้วแบบมีแต่สิ่งดีๆให้กันแล้วเหมือนเราไปด้วยกันเขาเรียกว่าอะไรอะไปเหมือนทำสิ่งดีๆไปด้วยกันพัฒนาตัวเองไปด้วยกันอย่างเงี้ยก็แบบผมว่าก็หาหายากประมาณหนึ่งแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถ้าคุยกันแล้ว step แรกค่อยๆพัฒนากันไปอะไรเงี้ยครับก็เลยไม่ไม่ไม่ได้มีสเปกเลย
แล้วมี แล้วมีแวบๆเข้ามาบ้างหรือยังช่วงนี้สองสามเดือนที่ผ่านมา
ช่วง สองสาม เดือนนี้ครับยังเลยแล้วก็เหมือนช่วง สองสาม เดือนนี้ไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้เจอใครด้วยครับก็แบบไปอยู่แต่กองถ่ายอะไรเงี้ยทำงานอยู่กับครอบครัวแล้วก็ไปเที่ยวพักผ่อนเวลาไปเที่ยวพักผ่อนก็ไปเที่ยวกับน้องสาวไปเที่ยวกับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนไม่ค่อยได้เจอใครด้วย
ไม่ได้แบบปิดปิดกั้นตัวเองว่าเอออะไรอย่างนี้หรือเปล่าใช่ไหม
ไม่ได้ปิดไม่ได้ปิดครับไม่ได้ปิดใช่ถ้ามันมีจังหวะถึงเวลาอะไรอย่างเงี้ยก็ก็เปิด
แต่เรียกว่าโอเคปีนี้ก็ถือว่าให้มันดีต่อไปเรื่อยๆแบบนั้น
ได้ครับผมทีนี้ก็ขอให้เป็นอีกปีที่ดีสำหรับผมแล้วก็ทุกๆคนด้วยครับผม
โอเคจ้าขอบคุณคร
ขอบคุณคัรับขอบคุณครับ
บ